แต่แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง มา ตอนนี้อยู่ในช่วง พรีสตรีมนะครับ ใครที่ไม่เคยชมช่วงนี้ก็คือช่วงที่ผม มักจะเปิดไว้ก่อนที่จะ stream จริงๆจังๆนะช่วงนี้ก็คือช่วงกินข้าวนั่นเองครับ <laughs> คุยอะไรได้นะเรื่อยเปื่อยเดี๋ยวผมขอ ทานชาแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้ออกไปข้างนอกมา ที่โพสต์ไว้ในเพจนอนอ่ะคือนอนจริงๆนะครับแล้วก็เพิ่งตื่นตอนประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆแล้วก็ออกไปข้างนอก ไปซื้อชามาจากเซเว่นนะฮะ Daily Made มันก็คือชาขมๆอันนึงนะไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ สวัสดีครับเมลฟี่ SS คามิบ ทีวีคามิบเหรอโอ้โหขยันมากกับสั้น ใช้โปรแกรมอะไรในการ stream เหรอครับ โปรแกรม2โปรแกรมนะครับ XSplit แบบโปรเสียเงินน่ะแล้วก็ OBS แบบธรรมดาครับ OBS มันจะมีแบบสตูดิโอด้วยผมยังไม่ได้ลองเลย แต่ธรรมดาก็เพียงพอแล้วปัญหาน้อยอยู่ มีแต่เรื่อง อย่างเมื่อวานอะ stream ไปแล้วไอตัวอัปโหลดมันแกว่ง โดยไม่ทราบสาเหตุนะครับเปิดโปรแกรมใหม่ก็หาย 1080 bitrate ประมาณเท่าไหร่ ถ้าไม่ 60 frame rate ใช้ประมาณ 8 เมก ถ้า 60 frame rate ควรจะมีสำรองไว้สัก 9 หรือ 10 นั่นแหละ ขนาด ของผม 720 ใช่ไหม 60 frame rate ผมก็ยังใช้ 7 เลยอะมันก็ลื่นนะครับ อย่างที่เห็น กินแล้วเคี้ยวไปด้วยเลย วันนี้เราอยู่ใน City Skyline นะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งผมเล่น Mass Effect ผมโหลดเมืองอื่นดีกว่า เมืองนี้มันรู้สึกเจริญเกินไป อันนี้แหละ นี่เป็นเกมสร้างเมืองที่ work ที่สุดแล้วนะในปีนี้ครับ ดีกว่า The Sims 2016 หรือ 15 นั่นแหละ เมืองไม่มีความเจริญเลยเราปล่อยไว้อย่างนี้ครับ เพราะว่าเอาเงินก่อน เงินในคลังเนี่ย 60,000 พร้อมที่จะพัฒนาแบบรวดเร็ว รู้สึกว่ามันบ่นไม่มีโรงพักนะฮะ สร้างให้แล้วนี่ เมืองผมมีปัญหาน้ำเสียแบบมหาศาล เพราะว่า น้ำมันมีอยู่แค่เนี้ย แล้วเราปล่อยน้ำเสียไว้ตรงเนี้ย มันลุกลามไปข้างบนนู่นเลยครับ ผมเลยแก้ใหม่โดยการวางไอ้เนี่ย Water Tower สัก2อันก็พอละ สนุกนะเกมเนี้ยเล่นไปเรื่อยๆครับ แต่ผมให้ดูเมืองที่เพิ่งสร้างแล้วกัน ข้อเสียอย่างหนึ่งคือ มันต้องรอให้ประชากรของเราอะ ครบถึงที่กำหนดก่อนถึงจะปลดล็อกพวกอาคารบ้านเรือน อย่างเนี้ยเนี่ย ผมไม่ชอบนะ เช้าแล้ว เดี๋ยวเราขยายโซนอุตสาหกรรม เนี่ยแหล่งเสื่อมโทรม วางเมืองให้เป็นถนน2เลนก็ดีตั้งแต่แรกอะแต่เปลืองไม่เอาอะ ทำลายแบบนี้แหละ เล่นแบบไม่ต้องซีเรียสครับมันสนุกเกมเนี้ย วางๆไปเถอะ อยากได้อะไรก็วางไป กัปตันบริหารน้ำล่มจมแน่ๆเลย <laughs> ผมอุตส่าห์เริ่มจะขุดอุโมงค์แล้วเนี่ย เมืองเรามีอุโมงค์ด้วย อยากได้ของฟุ่มเฟือยอ่ะ ได้ของฟุ่มเฟือย นี่เลย กัปตันกินอะไรอยู่ กลัวพูดถึงเรื่องของกินใช่ไหมเลยกินเผื่อไว้ก่อน กินโบโลน่า CP รสพริกครับ พร้อมกับชาเดลี่เมด จากเซเว่น คิดว่าน่าจะประมาณ สามทุ่มครึ่งมั้งได้เล่นน่ะ อย่างน้อยเนี่ยเราได้เคลียร์ quest ของพวกคอเล่นกับเกตแน่นอนครับ3 quest ผมลืมไปที่พิมพ์อ่ะ แค่ช่วงแรกๆอ่ะ แม่ง part ละ2ชั่วโมงแล้วอ่ะ สงสัยได้จบตี 2ตี 3ครับวันนี้ แต่ผมนอนมาแล้วนะ มาวันเสาร์หรือเปล่า ไม่ได้กำหนดวันครับ วันไหนว่างก็ทำ พูดอย่างนั้นได้ค่าโฆษณา <laughs> ไม่ได้อ่ะ ทุกวันนี้สปอนเซอร์ยังไม่มีเลยฮะ เกมเนี่ยตังออกเองแล้วเนี่ย คนหนีออกจากเมืองแล้วเหรอ จ้างโรงพยาบาลเพิ่มสักที่หนึ่งเหรอ เอาตายห่าไม่มีน้ำ อยู่อย่างอดอยาก เอาไป ผมชอบทำถนนแบบเป็นตารางแบบนี้นะ มันทำให้ เรื่องรถติดอะลดปัญหาลงไปเยอะครับ เพราะว่าเขาจะเลือกเส้นทางที่มันดีที่สุดน่ะ ผมก็วางแม่งไปเลย แล้วก็เรื่องโซนการทำงานอะไรเนี่ยวางตรงกลางเอา พวกโรงเรียน โรงพยาบาล อะไรพวกเนี้ยวางตรงกลางให้หมดฮะ มาทำแยกไม่ได้วะ เขาบอกว่าไฟไม่พอ มีอยู่4หลังที่ไม่มีไฟดูทีวีได้แล้วมีไฟแล้ว <laughs> ตันต้องหล่อมากโมโลน่าพริกถึงเลือกผมไปเลือกเองแหละ มีหลายอย่างให้กินนะครับผมไม่รู้จะกินอะไรโมโลน่าเนี่ย ตันงีบมาแล้วดีใจวันนี้ผมกินกาแฟเวอร์ซัสตันงีบ ตันทำโทเวทัก3ชั้นสีลื่นแน่นอนมันเปลืองเงินนะครับ มันจะมีค่าดูแลค่าใช้จ่ายมันลงทุนก็คุ้มอยู่แต่ช่วงนี้ คือบางทีเราต้องการให้เมืองมัน อับปรีอับจน <laughs> คือต้องทำให้เมืองแบบ ไม่ต้องดีเกินไปมันก็สนุกอีกแบบหนึ่งนะผมคิดว่ามัน ถ้าวางแผนดีมันแต่ต้นอ่ะเมืองมันจะโตเร็วแบบเร็วโคตรเลยใช่ไหมเพราะไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ผมแบบต้องการให้แบบค่อยๆเมืองมันโตเฮ้ยมีปัญหาเก่าที่เราสร้างเอาไว้เราก็ไปแก้ตรงนั้นนะมันสนุกดีอะ เหมือนเป็นพระเจ้านะครับมีเงินเยอะ เก็บภาษีแพงๆเลยเนี่ย เมืองของเราจะต้องมีการศึกษาที่ดี ตอนกลางคืนครับให้งบค่าใช้จ่ายในการเรียนในตอนกลางคืน โคตรไร้สาระเลยเมืองผมเนี่ยดูเลย ตอนกลางวันไม่ต้องเรียน <laughs> ตัดงบประมาณ <laughs> ขึ้นไป กลางคืนไม่ต้องเรียนหรอกไปนอน อะไรแล้วเมื่อกี้ ถ้าเป็นพรุ่งนี้อ๋อ จะอยู่ต่อใช่ไหมวันนี้คงต้อง ขอตัวไปนอนเร็วผมเข้าใจครับ ไฟไม่พออ่ะชิบหายแล้ว โรงไฟฟ้าผมเป็นอะไรอ่ะ อยากได้ไฟฟ้าก็ไม่บอกเดี๋ยวจัดให้ อยู่ในป่าเลย เนี่ยต่อมันดื้อๆ <laughs> ไฟฟ้านายน่าจะพอนะมี2โรง อยู่ตรงมุมแถวๆโยเกิร์ตมี2แบบปกติกับชาเขียวถั่วแดงแปะไว้ตรงกลางด้วย27 บาท เห็นไหมช่องนี้มีการโฆษณาให้นะครับสำหรับสินค้าหลายๆอย่างเนี่ย ทั้งตัวผู้เล่นแล้วก็ตัวผู้ชม เหมาะแก่การมาลงนะครับสปอนเซอร์ทั้งหลาย ผมว่าไปขอกาเม่ทีวีช่วยสปอนเกมผมหน่อย ผมจะพูดเช้าเย็นเลยอะตั้งแต่ต้นคลิปกลางคลิปท้ายคลิปพูดมันทุก 10-20 นาที ตอนเล่น Total War ไหมเวลาว่าง แล้วแต่ช่วงนะครับช่วงที่ลงก็เล่น เล่นสักพักก็เบื่อเพราะว่าเกมใช้เวลาเยอะ ไปกินหมดแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง ล้างมือก่อน Online Station ก็ได้เห็นเขาสนับสนุน YouTube <laughs> YouTube โอ้ย ยูทูบเบอร์อยู่ ผมอยู่ในสังกัดออนไลน์นะ แต่ผมไม่เคยไปโปรโมทคลิปอะไรเลยฮะ ทำตัวแบบ passive skill มาก จริงๆเกมเราก็เยอะอยู่หรอก ได้ support ก็ดีผมก็ได้เอาไปซื้อการ์ดจอครับ ช่วงนี้อยากได้การ์ดจอ ตัวละหมื่นกว่าเนี่ย ผมละขี้เหนียวด้วยนะ อยากใช้ให้คุ้มนะฮะ ไม่ได้แบบเปลี่ยนบ่อยๆอะไรเงี้ย จริงใจหรือเปล่า ไม่แต่เห็นในเครือก็เยอะอยู่นะ ก็ต้อง cast เกมที่เขากำหนดด้วย เออใช่ เรื่อง cast เกมที่เขากำหนดเนี่ยแหละ ผมนะโคตรอินดี้เลย คุณต้องไปเล่น Dead by 5 คลิปนะอ๋อ สปอนบอก มึงแค่เล่น 5 คลิป มึงทำไม่ได้ มึงก็เล่นไปสัก2 ชั่วโมงแล้วตัด สัก 4-5 คลิปสิ ก็จบแล้ว สวัสดีครับ Exist Gamer ยากครับ แบบเนี้ย มันต้องมีรายได้เป็นของตัวเองอยู่แล้วฮะ มีเวลาว่าง ใจรักในการทำนะฮะ บางคนเห็นยอดวิวน้อยอะไรเงี้ยหมดกำลังใจแล้ว ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับเขาเอาเวลาไปลงอย่างอื่นที่มันมียอดวิวเยอะทำแบบคลิปที่มันมี สาระหรือ ดูง่ายๆเข้าใจง่ายแชร์ง่ายอะไรเงี้ยก็มันก็โตเร็วอะนะ ไม่เป็นไรเรามีหน้าที่เล่นเกมครับ เซฟไป เนี่ยขอโซฟี5คลิปเนี่ยตายเลย เอาไงดีตอนนี้เนี่ยบันทึกด้วย XSplit อยู่เมื่อวานบันทึก OBS ไปอะฮะเสียงผมจะเบานิดนึงไม่เป็นไรเนาะ ลองดู XSplit อะผมให้โอกาสเสมอ อัดเกมเล่นเองดูเอง <laughs> ผมก็คิดอย่างนั้นมาตลอดนะ อัดเกมเล่นเองดูเองเนี่ย ว่างๆผมก็เปิดคลิปตัวเองดูครับผมยังชอบมานั่งดู Silent Hill เลย เพราะว่าอะไร หลังจากที่บันทึกไปแล้วอ่ะ ก็แทบจะไม่ค่อยจำเป็นแล้วล่ะที่จะกลับมาเล่นใหม่อีกครั้งนะครับเพราะอยากดูเมื่อไหร่ก็เปิดคลิปใน YouTube ดูเอาเลยอ่ะ ก็ไม่ต้องมานั่งโหลดนั่งเล่นอะไรเงี้ยอยากจะข้ามไปส่วนที่มันดีๆสำหรับเราอ่ะ เราอยากดูส่วนนั้นก็ข้ามไปได้เลย หรือว่าแบบเอ้ยเมื่อก่อนกูเกรียนขนาดนั้นเลยเหรอเมื่อก่อนกูซึนขนาดนั้นเลยเหรอก็ได้รู้นะฮะ ถ้ากัปตัน ไปโปรโมทเดี๋ยวต่อไปกัปตันก็ต้องเดบิวต์ออกหน้ากล้องทีนี้ก็จะได้เห็นหน้ากัปตัน เดี๋ยวถูกหวยจะโดเนทไปให้ วันนี้ตันลั่นว่าตีหนึ่ง <laughs> รองหัวหน้า A ทีมอยู่ดูนะ ก็กะเคลียร์หมดเลยครับไอ้ที่เขียนไว้ในเพจอะนั่นแหละ ถึงเทสเซียจริงๆนะไม่ว่าจะดึกขนาดไหน ผมชอบนั่งดูกัปตันเล่น Battlefield 1 ที่สุดเป็นอะไรที่ฮาที่สุดละ ผมก็ไม่ได้ตั้งใจให้ฮาเลยนะเกมนั้นก็ไม่ได้วางแผนเลยอยากเล่นก็เล่นนะครับแสดงว่า อาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ ให้ชมตลอดเวลา ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเกมไหนจะเล่นแล้วรู้สึกอารมณ์ดี เกมไหนเล่นแล้วหงุดหงิด ดังนั้นถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ครับ ทั้งๆที่เป็น อ๋อเกมใหม่นี่หว่า Battlefield 1 หรือว่า Bad Company test เสียง test เสียง เสียงน่าจะเบากว่าคราวที่แล้วนะฮะ ไม่ไหวอ่ะ คงต้อง OBS ไม่งั้นเสียงเกมจะเบาเกินไป เป็นข้อเสียของ XSplit กับเกมเนี้ย คุยกับเทรนเนอร์แป๊บหนึ่งนะ ทดลองเสียงหน่อย
Commander. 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 Commander.
ต้องไปห้องกัปตันสินะ จึงจะมีเพลง พอเริ่มจริงจังนะครับ ชุดของผมเนี่ยจะเท่ขึ้นมา 300% นะ ดูชุดเกราะซะก่อน <laughs> ตัดกันอย่างไม่น่าเชื่อครับ สีสันการออกแบบชุดของพันธมิตรทำให้เหล่าศัตรูนั้นเกิดความกลัว เสียงเบาไปอ่ะ คงต้องเปลี่ยนโปรแกรมนะฮะ เป็น OBS ในชุดนี้แน่นอนนะครับสำหรับเรื่องของควอเรียนและเกต ผมเปิด quest เลย ที่เลือกทำ quest หลักเลยอ่ะ เพราะว่าพอเคลียร์พวกนั้นจบปุ๊บ มันจะปลดล็อกทุก quest นะครับ ที่มีที่เป็น quest ย่อย ทำให้ผมสามารถที่จะเล่น quest ย่อยหลัง quest Priority Thessia ได้อ่ะ เราก็จะเคลียร์ตรงนั้นอีกรอบหนึ่ง จบหมดปุ๊บ เท่ากับว่าเหลือแค่ quest หลัก2 quest แล้วก็จบแล้วครับสำหรับ Mass Effect สำหรับ quest ย่อยที่ มีเนื้อเรื่องอย่างเช่นตัวละครโผล่มาเนี่ย ผมพลาดของคาซูมิไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะโหลด save เก่าๆ แล้วหามาเล่นดูครับ ย้อนหลังแล้วเดี๋ยวตัดเข้า เนียนๆไปกับพวกช่วง quest ย่อยนะ มันมีวิธีสังเกตครับ คือแสงกระพริบ พวกเนี้ยจะมีตัวละครเพื่อนร่วมทีมของเราอ่ะโผล่ขึ้นมานะครับ อย่างเช่นตัวละคร Mass Effect 2อ่ะ ซึ่งจะเห็นว่ามีไม่กี่ quest เท่านั้น ยังไงก็ได้ตามเก็บแน่นอนครับ ผมรู้แล้ว ส่วน quest ขุดเจาะที่เหลือก็ แซมแซมไว้นะฮะในช่วงท้ายๆของหลังเทสเซีย ป้าเดี๋ยวขอตัด stream แป๊บหนึ่งนะครับ ปิดในส่วนของ pre-stream แล้ว ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ก่อนที่จะเริ่มเล่นนะ <coughs> ใครมีอะไรอยากคุยก็คุยนะครับ มีคำถามอะไรก็ถามนะ นอกเกมได้ ช่วงที่นานๆจะมาทีครับ pre-stream <laughs> เดี๋ยวจะมีช่วงหลัง stream ด้วย <laughs> บางวัน ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่จะเปิดคลิปชาวบ้านมาดูฮะแล้วก็นั่งแซวกันไป เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไม่ต้องมีหรอก เล่นเกมดีกว่า กลัวเกมจะแหลกเดี๋ยวเปิดพร้อมกันกับ OBS แล้วกัน เดี๋ยวขอตัดสักครู่ครับ